วันนี้เรามาถวายกัณฑ์เทศน์มหาชาติกันที่วัดอัมพวัน ม่วงค่อมจังหวัดลพบุรีค่ะทุกคน มาถึงเราก็เดินขึ้นศาลากันเลยค่ะทุกคนไปดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างแล้วเนาะ นี่คือกัณฑ์เทศน์ของคนอื่นนะคะ ของเราอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปเดินดูกัน จริงๆแล้วไม่เคยไปฟังกัณฑ์เทศน์มหาชาติที่ไหนเลยนะคะทำบุญปกติทั่วไปแต่มาที่นี่เพิ่งเคยเห็นเนาะเขาจัดได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงเราได้กัณฑ์เทศน์ที่สี่ก็ถึงคิวของเราขึ้นกัณฑ์เทศน์พอดีเลยนะคะ ทุกคนร่วมฟังบุญไปด้วยกันนะ ภายในศาลานะคะเป็นบรรยากาศโดยรอบเนาะวันที่เราไปนะคะไม่มีแดดเลยร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายด้วยค่ะ ถึงเวลาที่เราต้องไปถวายกัณฑ์เทศน์แล้วนะคะทุกคนทำบุญไปพร้อมกันเลยนะ ถึงขั้นตอนพิธีการกรวดน้ำแล้วค่ะ จะกรวดให้ใครก็พูดเอาตามที่เรานึกออกนะคะ กัณฑ์เทศน์ที่สี่ของเราเทศเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็กัณฑ์เทศน์ที่ห้าแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้เขาจะมีจุดเทียนด้วยนะ แต่เพื่ออะไรอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ วันนี้นะคะทำบุญสองวัดกันเลย อยากจะบอกว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวไหว้พระกันได้นะ